สวัสดีค่ะ น้องกิฟ G Lady Fishing ค่ะ วันนี้น้องกิฟไม่ได้มาตกปลานะคะ แต่ว่ามีสิ่งดีๆ สาระดีๆมาแชร์ให้ฟังค่ะ น้าๆท่านไหนรู้จักมัสตาร์ดบ้าง หลายๆท่านรู้จัก หลายๆท่านอาจจะ ยังไม่รู้จักนะคะ มัสตาร์ดเป็นบริษัทจากประเทศนอร์เวย์ อยู่มา 138 ปีแล้วค่ะ นี่นะคะตามเสื้อน้องกิฟนี่นะคะ ตั้งแต่คศ 1877 เลยนะคะ เดิมทีบริษัทเขาเนี่ยจะทำ ผลิตเส้นลวดนะ ลวดอุตสาหกรรม แล้วก็ต่อมามีวัตถุดิบเองอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำตะขอเบ็ด นะ แล้วก็ได้ทำตลาดที่ยุโรปแล้วก็อเมริกาค่ะ แล้วก็ขายดีมาก สำหรับบ้านเราเนี่ยนานาหลายท่านก็ เคยได้ยินกันมาบ้างแล้วแหละ เพราะว่าเข้ามาสู่บ้านเรา10 ปีแล้ว แล้วก็หลังๆเนี่ยเขาก็ได้ทำผลิตภัณฑ์สินค้าไฮเอ็นนะคะ เข้ามาในแถบเอเชีย แล้วก็รวมถึงบ้านเราด้วย น้องกิฟก็โชคดีนะคะที่มัสตาร์ดเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้ แล้วนะหลายท่านอาจจะเห็นว่าแรกๆน้องกิฟเข้าวงการตกปลามา แล้วก็จะเห็น มีมัสตาร์ดนู่นนี่นั่นนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเขาก็ทำหลายชิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสายหน้าสาย PE ครีม gripper หรือแม้แต่กระทั่งกิฟหรือคลิปเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งตัวนี้แหละที่น้องกิฟจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้ฟัง นะคะ เขาทำรุ่นใหม่มาค่ะ เป็น Mustad Fastach Clip ตัวนี้นะคะ น้องกิฟใช้แล้วนะคะรู้สึกว่าโอเคดีง่าย ใช้ง่ายค่ะ วันนี้น้องกิฟก็จะมารีวิวให้ดูกัน นะคะ เนี่ยค่ะ ตัว กิฟ เนี่ยค่ะ ทำไมต้อง Fastach Clip นะคะ Fast ก็แปลว่าเร็ว ซึ่งดูลักษณะของกิฟตัวนี้ ก็คือมีเดินเลือดเส้นเดียวแค่เป็นตัวเกลียวนี้เอง เวลาเราใช้เราก็ไม่ต้องบีบ แล้วง้างออกเหมือนรุ่นก่อนๆค่ะ หรือกิฟแบบอื่นๆเองนะคะ เดี๋ยวนี้กิฟจะสาธิตให้ดูนะคะ วัสดุก็แข็งแรงทนทานค่ะ เป็นเหล็กนะคะ ชุบแข็งมาเลย อันนี้เป็นตัวเหยื่อนะคะ นี่ ก็ใส่ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ นี่ รวดเร็วมาก นี่ง่ายๆ เวลาออกก็ออกทางเดิม ปึ๊บ อย่างนี้ นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูใหม่ ปึ๊บ ง่ายๆนี่เองค่ะ เสร็จแล้วก็โยนเลยนะคะ อย่างนี้ง่ายๆเลย นี่เวลาออกก็ จะมี2แบบนะคะ มีแบบไม่มีลูกหมุนเนี่ยอย่างที่น้องกิฟสาธิตให้ แล้วก็แบบมีลูกหมุน ก็สำหรับ ร้านค้านะคะที่สนใจอย่างนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อร้านตัวแทนจำหน่ายได้คือบริษัทไทฮวดเนาะ แล้วก็นานาท่านใดนะคะ ที่ติดตามคลิปน้องกิฟแล้วคือชอบมัสตาร์ดอยู่แล้ว หรือว่า ต้องการอยากรู้ว่าเอ้ยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยอยากให้น้องกิฟรีวิวก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้น้องกิฟก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ